ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ใบมาซื้อโทรศัพท์ใหม่พี่น้องนะคะ เลยลองกล้องนี้นะคะ พอดีอันเครื่องเก่ามันอัปโหลดไม่ได้เนาะ ก็เลยซื้อใหม่ ยังเป็น Oppo นะคะเพื่อนๆเนาะ เป็น Oppo พี่ใบชอบ Oppo นะคะ ก็เลยซื้อ Oppo มานะคะเพื่อนเนาะ เลยลองดูเพื่อน ลองดูนะคะ ถ่ายคลิปนิดหนึ่งนะคะเพื่อน ถ้าใครคิดถึงมั่งนะคะเนาะเพื่อนเนาะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย เครื่องมีปัญหาก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะเพื่อน หน้าจะโทรมไปนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะ อันปกติธรรมดาถ้าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ถ่ายคลิปก็จะเป็นอย่างนี้ละเพื่อน ก็ไม่ได้ทาปากนะคะ พอดี วันนี้เรามาหลายอย่างเนาะ ก็มาทั้งร้านโทรศัพท์ใช้เวลานานมากเพื่อน คือเราจะส่งข้อมูลจากเครื่องเก่า ส่งข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่หมดเลยนะเพื่อน ก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เครื่องเก่าก็ยังคงเป็น Oppo นะคะ เราก็ใช้ Oppo นั้นเพื่อน เรา transfer ข้อมูลเก่าไปเครื่องใหม่หมดเลยเนาะ เพื่อจะให้มันสะดวกนะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมานั่งพูดคุยกันนะคะ บ๊ายบาย See you again. <laughs>